แม่มเอ้ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ฉันอยู่ตรงนี้มาสี่รอบแล้ว สี่รอบแล้วกับไอ้สี่ดาวสามดาวเนี่ย มันไม่ขึ้นแรงสักที คือเล่นอะไรก็แพ้ คงต้องใช้ไม้เด็ดตัวละครลับแล้วสินะ ดอเลีย เนี่ยแหละตัวละครลับ คิดไม่ออกบอกดอเลีย เป็นตัวละครที่ได้ดาวง่ายมาก แต่ฉันไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ก็เล่นบ่อยมันก็เบื่อนะ แต่นี่มันเหตุฉุกเฉิน ต้องใช้จริงๆ ฉันน่าจะต้องผูกอันติกับอี้ชิง อ้อ ชื่ออะไรนะ รู้แค่ว่ามันเป็นผัวอาญา เอช โอ เค อะ นานๆเจอที เป็นมะเร็งอีกหนึ่งตัวเก่งก็เก่งเลย กากก็นกย่าง ไหนดูซิจะเป็นนกกระปูดไหม คือดาววนมาสี่รอบหัวจะปวด ไม่ปวดหรอกมันร้อนเลย อืม นกกระปูดกำลังจะบินมา มันบินข้ามกำแพงได้นะ แล้วก็อันติเหมือนเป็นการโฉบแล้วก็จับทุ่มลงมา ฉันทำให้เลือดน้อยขนาดนี้ต้องทุ่มให้โดนนะพี่ นั่นแหละ นั่นแหละตุยสองเกือบได้สามแต่ซับมันรอดไปก่อน เออ ซับฝั่งนู้นมันเมียนกกระปูดฝั่งฉันนี่หว่า จิกเมียนายซะนี่คือคำสั่ง นกกระปูดไล่จิกของเบ้งทูเรนนั่นแหละ แล้วมีซ้อนอนาคตไปโดน และเป็นการตุยคู่ ถ้าไม่ได้สอนยอนของเบ้งอาจจะรอด นี่มันช่องแคบมะละกอหม้อทอดโดดไปแล้วอีชิงครอบ โอ้ยโตโร่ยกสี่ห้าตัวแต่ว่ากินไม่ได้ โหเสียดายท่าเมื่อกี้นะคือยกสวยจริงแต่กินไม่ได้ ยอนยิงจิ้วยิงจิ้วและล็อกขาไม่โดน อย่าอย่าอย่า คิดว่าเจ๋งแล้วยอนลูดสิปื๊ดปื๊ดอ้าวจะซับเลือดเท่าปิ่มแมว โดดมาจ้าเอ๋อ้าวเยอะเกิน อย่าโอ้ยโดนละขาโดนแอก ไม่คิดว่าญาติเขาจะเยอะยอนฉันอีชิง เกือบได้อยู่ เลียนตีให้อี้ชิงแล้วหม้อทอดจะเข้าไปโดดหรือไม่ ไกลเกินไปเพื่อน กำลังตามไปอ้าวแล้วมีคนหลง ไงจ๊ะครอบโดนนั่นน่ะอ่าบัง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 อยู่ เลือดอีชิงเหลือเท่านั้นโดนไปแตกแล้วมันไหลแน่นอนอืมขวาเยอะขวาเยอะโอ้โห ย้อนย้อนย้อนอีชิงครอบลีจะครอบอีกไหมหรือเก็บไว้ครอบรอบสองแต่ยอนกูซอยเป็นลูกเลยว่ะ แครี่เกิดก็สุขใจ ใครวะมาตกใจหมด ยิงยิงอีชิงยกโดนโลอาญาแล้วไงไม่รอดแต่ที่เข้าหลังฉัน มอทอดสับสับสับโดนย้ำกระหม่อม แล้วใครเข้ามาขวิดโตโร่เหรอ รี skill อือยกสวยอีกแล้วแต่กินไม่ได้เหมือนเดิม น่าสงสารโตโร่ฝั่งโน้นว่ะ ยกสวยหลายรอบมากเลยนะ หวัดดีน้องกระต่ายหมายจันจะเอาอี้ชิงพี่เหรอ คุยกับเพื่อนๆพี่ไปก่อน นางเป็น mage tank อึดก็จริงนะแต่ก็ไม่ได้อึดขนาดนั้น ขึ้นบ้านเราอาจจะกลางๆ แต่ขึ้นคนนี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งเจอหน้านายนกกระปูด ลืมไปเลยว่าอยู่ในทีม มัวแต่ประคบประหงมยอนกับอี้ชิง เข้าไปโฉบ ทุ่ม โอ้ย โดนล็อกขา carry ฉันไม่นะ ประเด็นคือยืนกันอยู่สี่ห้าคนมาล็อกขาโดนฉันเนี่ยนะ อืม ใครมารุมมาตุ้มตรงนั้นวะนั่น มัวซั่วชิบหาย อ๋อ นกกระปูดทีมฉันเอง เอ่อ มีดูเลือดอยู่แล้วคงต้องฮิวเนาะ ฮิวอี้ชิง อ้าว สวัสดีจากของเบ้ง เดินมาไม่มองเลยนะ ครอบรอบสองมาอี้ชิง ครอบ อ่า อี้ชิง งวดนี้ครอบโดน แต่ว่าเหมือนเลือดจะไม่มีเล่น กลับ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  บอกว่ากลับไง อี้ชิงกลับบ้านไป แล้วยอนกับหม้อทอด ก็ซอยยิกซอยยับ มันยังจะเอายอนกูไปได้เนาะ เอายอนกูไปเหรอ เอานกแสกหน่อยเป็นไง ไอ้นี่คงจะบอกว่าเดี๋ยวนกกระปูดเดี๋ยวนกแสก จะเป็นนกอะไรกันแน่ ไม่รู้สินะ แม้แต่ชื่อพี่แกฉันยังจำไม่ได้เลย นับภาษาอะไรกับชื่อนกที่ฉันจะเรียกเฮียแก แต่ท่วงท่าและลีลาพี่แกสวยมากเลยนะ ซาต้าอิจฉากับสิ่งนี้อยากจะมีปีกบินแบบนี้บ้าง โฉบสักคนสิ ดึงมาสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งนั่นแหละ ทุ่มสองสยองขวัญ ออกมานอกป้อมขนาดนี้ก็ไม่รอดสิจ๊ะ และเธอไม่มี passive โดนจิ้มตุยไป ฮ่าหยิบดอเรียมาเล่นมันก็สบายอย่างเงี้ยแหละนะ แต่เล่นบ่อยๆมันก็น่าเบื่อ แต่ฉันอยู่ตรงนี้มาสี่รอบแล้ว ฉันต้องหาทางหลุดพ้นให้ได้ เลยต้องหยิบดอเรียมาเป็นตัวแก้อาถรรพ์ยำกระหม่อม อย่าบอกว่ามันรอดอ่ะ มันรอดจริงด้วย เอาไม่รอดป่ะ คลิปยังไม่เข้าเลยเพื่อนๆออกมาก่อน เพื่อนๆ นกกระปูดบินออกมาบินออกมา คลิปมาแล้วโฟกัสบ้านกันไหมเพื่อนๆ เพื่อนบอกว่ากูจะโฟกัสคน อืม ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน ใครโดน Thunderbolt ไปหรือเปล่าเมื่อกี้ แต่ยังจบได้อยู่และเป็น victory เอ็ม วี พี เป็นของอี้ชิงดาวเบิลไหมรู้สึกว่าเล่นดีอยู่ เบิ้ล เบิ้ล นั่นแหละ เบิ้ลสองดาวแบบนี้แสดงว่าฉันหลุดจากการเป็นดาวอาถรรพ์ ฮ่า ในที่สุดติดอยู่ตรงนี้มาสี่รอบมันไม่ตลกนะ ถ้าฉันลง rank อีกสักเกมหนึ่งนี่คือมันจะอาถรรพ์ลดลงมาไหม อืม รู้ว่าเสี่ยงแต่ต้องขอลอง อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องนอนไม่หลับเพิ่ม อืม จะเชื่อมาใครดีเนี่ย ซาเด็ดไหม มีอวดเหรียญด้วย น่าจะไว้ใจได้แหละ เป็นโลมที่ดีต้องไปดูบัฟ โอ้ยาอยาจะมาเวทเหรอ นี่แน่ช่วยด้วย ทำไมมันขี้ทำไมขี้บ่อยจัง ตอนเล่นกว่าจะขี้ทีนี่ทรมานมาก ตีตีตีมีมาแกงก้าตัวต้นเกมมา ไปไหนจ๊ะ แทนที่จะฟาร์มอยู่บ้านดีๆอืม โอ้ดักอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวเซียนไม่ได้อยู่ไม่น่าจะมีอะไรมาแชร์ฉันให้กลับป้อมได้เอ้ยเดี๋ยวนะ ไคเซอร์มี flicker แต่ไม่เป็นป่าไม่ใช่เหรอ หรือว่า เก็บความคิดนั้นไปก่อนแต่ฉันเป็นไอติมแช่แข็งช่วยด้วยยอนยอนบอกไม่รู้จะช่วยยังไงอือหือ กูยังไม่ตายได้ไงวะแต่ได้ไงกว่าคือฝั่งนู้นไม่มีป่าเหรอ ซานิตกำลังลงมาต้องทำตัวล่อน่ากินจุ๊บนี่สิต้องการความรักต้องการความรักความรักหมดแล้วใช่ไหมโดนทุ่มกระบาลไป มาช่วยเพื่อนเหรอจ้าช้าไปนะ เดี๋ยวนะชาลอตดีใจนะที่มาช่วยแต่เธอทิ้งเลนไฮโน่มันไถยาวเลย ออกมาจะเธอเธอติดลมยาวเลยนะไปดู offlane เธอหน่อย แล้วไคเซอร์จะมาเตะยอนใช่หรือไม่ไม่ยอนยอนจ๋า นายลืมเปลี่ยน spell ตอนเลือกตัวใช่ไหม งั้นก็สบายใจเลยคือมันไม่มีใครมาผลิตลาด Dark Slayer เราแน่นอน เชื่อไหมกับซานิตละกันโดดสับอีกรอบฉันเป็นไอติมแช่แข็งแต่ยัง re skill ให้เพื่อนได้อยู่แต่เพื่อนกูตุยปะ เอ๊ไฮโน่ออกเกาะไฟแสดงว่าเล่นสายแท้งใช่ไหม งานหยาบและ damage เราเป็น damage เรื่อยๆมันไม่ใช่ damage แบบตุ้มเดียวหาย จะโดนพี่แกลำเอานะเนี่ย เราก็โดนมาต่อเรื่อยๆอย่าอย่าเข้าหลังอย่าเข้าหลังอย่าเข้าด้านหลัง re skill ให้ซานิต โดดทุบอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมไม่ไหวใช่ไหมเตี๋ยวเซียนจ้ายอนใช้ไอติมแช่แข็งปกป้องยอนปกป้องยอน ตีบ้านนะเดี๋ยวไปไล่ให้ ไฮโน่เหลือเลือดเท่านั้นแต่โอ๊ยเดี๋ยวนะ ไม่ creep มันหมดก่อนเหรอคิดว่ามี creep แล้วจะยิงป้อมแตกสุดท้ายโดนป้อมยิงไปหลายนัดอยู่ แต่ฝั่งนู้นไม่มีป่ามันก็จะหนังชีวิตหน่อยๆอะนะ เดี๋ยวเซียนพยายามจะกันแต่ซานิเข้าไปสับโบะสับโบะแต่ก็ไม่น่าจะรอดเอื้อ แต่จริงๆเรามีปัญหาตรงไฮโน่นะเราไม่ได้แรงแบบตู้มเดียวหลับอะมัน damage เรื่อยๆ และมันจะหลับเรื่อยๆใช่ ยอนซอยคิดว่าไหวไหม อืม โดยความที่ออกแท้งไฮโน่มันก็จะไม่ได้แรง แต่มันก็จะตายยากมาก สามลุมหนึ่ง เรารอดไหมสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งตีตีตี มันย้อนไปแล้วย้อนไปไหนย้อนไปบ้าน แล้วเกลียนกลางเรามันจะไล่ไฮโน่ ซานิตประจำบานอีกแปดวิ โดนสับทักตัว โดนสับก่อนเลยก็ได้มันไม่น่าจะรอดนี่แน่ ยอนจ้าพี่มาแล้วจ้ะไม่มีพันนิตยังยอมมังกรได้นะรี skill จุ๊บฉันจุ๊บฉันใส่ทุกอย่างมาที่ฉันนั่นแหละและซานิตโดดทุ่มไป ผูกสายน้ำเกลือไว้ที่ซานิตผูกสายน้ำเกลือไว้ที่ซานิตแต่ซานิตฉันอือหือกูจะโดนไฮโน่ลำไม่ ตีตีตีเฮ้ยแต่มันว้าไปแล้ว ว้าไปแล้วชาลอตลับตัดลับเตอร์ อ้าววีล่าไม่แรงจังวะ แรงแล้วไงยอนยิงจิ้วน่าจะจบได้ไหมจบได้หรือเปล่า ไม่ได้แฮะ มันอะไรบ้างเนี่ยบ่อยอนบ่อเตี่ยวและไคเซอร์เออตีฉันเลยตีฉันเลยตีฉัน เราอะฮิวเยอะมากทั้งมาเกก้าทั้งฉันไหน จะล้มกี่โมง ซานิดโดนสับสักทีแล้วก็รี skill ไปที่ไกลๆโดนสับอีกรอบนึงโบ๊ะเขาให้ รอดก็ให้มันรู้กันไป แล้วพวกเราอยู่กันครบตี้ไม่มีใครตุยเลยและเลือดก็ไม่ลดอืม มาเกงก้าดอเรียของโคตรดี ก็นะถ้าอยากจะ rank ขึ้นไวก็คงต้องเลือกดอเรียแหละแต่เล่นบ่อยมันก็เบื่อ จะเล่นเฉพาะยามฉุกเฉินเท่านั้นนะนะและซึ่งสถานการณ์นี้มันฉุกเฉิน เอาแล่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจกันด้วยนะตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า